โอ้โห ก็ยังคงมันมืออยู่เหมือนเดิมนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เลยนะครับ ก็คือ KORG นะครับ A4 นะผมก็ปรับแต่งให้เพิ่มเติมเลยนะครับ โอ้โห เรียกว่า หันไปทางไหนก็มีแต่ sound ของ JUMBOH GUITAR FIRE เสียง clean เสียง clean นะ clean ตัวนี้ใส่คอมเพรสเซอร์ด้วย นะครับทำไมเสียง clean ต้องใส่คอมเพรสเซอร์นะครับ บางทีในการ strum คอร์ดนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ ถ้ามันแรงเกินไปนะครับ clean มันก็จะกดไว้ แต่ถ้ามันเบาเกินไป clean มันก็จะเพิ่มขึ้นให้อยู่ระหว่างกลางที่เราปรับนั่นเองนะครับ นะครับ ประมาณนั้นเนาะ ต่อมา โอ้โหสโลแบบหวานๆใหญ่ๆ ใหญ่ๆเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเสียงคลีน ใสๆนะครับ นะครับเอาไว้ตีคอร์ดได้นะครับ อันนี้ก็จะใส่แบบว่าพวกเฟอร์นิเจอร์หน่อยๆนะครับ แล้วก็มีความหนา ของเสียงอยู่ นะครับ ประมาณนั้น ต่อมา โอ้โห ชอบเลย แต่ละอันนี่คือแบบใช้ได้เลยนะเลือกคือกดตรงไหนนี่คือว่า จัดให้แบบแจ่มๆเลยนะครับ โอ้โห เป็นไง ยอดนะครับอ่ะโอเคก็ประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับนะขอบคุณพี่ชายสุดหล่อด้วยนะครับส่งมาให้JUMBOH GUITAR FIRE set up ให้นะครับนะใครที่ชื่นชอบในการ set up ของผมนะครับก็เอาไปใช้งานจริงๆได้เลยนะครับหนาๆนวลๆแบบนี้เลยนะครับรับ set up ทุกเอฟเฟกต์ไม่ว่าจะเป็นเอฟเฟกต์ก้อนเอฟเฟกต์ multi หรือกีตาร์ก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ sound ที่ดีต้องมาจากกีตาร์เนี่ยที่ set up ที่ดีก่อน นะครับนะกีตาร์เนี่ยคือแบบว่ามันต้องแบบว่าถ้าสมมติเสียง clean นะมันต้องแบบ เห็นไหมมันมี dynamic มันมีความเท่ากันของเสียงอยู่ เห็นไหมมันมี เนี่ย มันเล่นง่ายมากคือเสียง clean ปั่นได้อะคุณคิดดูถ้ากีตาร์ไฟฟ้าเสียง clean ปั่นได้นี่คือเสียงแตกไม่ต้องพูดถึงคือมันเล่นง่ายมาก เห็นป่ะ เนี่ย แต่ละโน้ตมันคมชัดทุกดอก เห็นไหมครับนี่นะครับนะบางทีนะครับนะเราต้องดูด้วยว่าโอ้ มัน sound เนี่ยมันต้องมาจากกีตาร์ที่ดีด้วยนะครับไม่ใช่ว่าจะไปโทษเอฟเฟกต์อย่างเดียวว่าเอฟเฟกต์มันเก่าเอฟเฟกต์ไม่ดี ต่อให้คุณเปลี่ยนเอฟเฟกต์เป็น100ตัวนะครับก็ไม่ได้ sound ที่คุณตั้งใจไว้หรอก นะครับอย่างน้อยๆมันก็แค่เกือบแต่มันก็ไม่ใช่ตัวคุณ 100% เพราะว่าอะไรหนึ่งเลยเนี่ยเราไม่ได้เรียนรู้การ set up กีตาร์เฮ้ยทำไมต้องเรียนรู้ด้วยเอาจริงๆครับเอามันต้องเรียนรู้ครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเสียงเบสกลางแหลม มันมาจากกีตาร์นะครับ ต้องบอกก่อนนะเสียงที่ดีมันมาจากกีตาร์ที่ดีคุณอย่าเพิ่งเข้าใจว่าเสียงที่ดีเล่นเอฟเฟกต์อะไรก็ได้นะครับเอากีตาร์อะไรมาเสียบมันก็ดีมันก็อาจจะมีส่วนนะครับระบบเสียงมันมีส่วนผมบอกได้เลยมันมีส่วนอยู่แล้ว นะครับมันมีส่วนอย่างมากอยู่แล้วแต่ว่า ถ้าคุณเล่นแบบเล่นที่มันเข้าถึง dynamic จริงๆมันต้องดีมาจากกีตาร์ก่อนกีตาร์มันต้องแบบ เนี่ยเห็นไหมกีตาร์มันต้องแบบว่ามันต้องชัดถ้อยชัดคำมี dynamic มี พลังเสียงที่แบบว่ามันเหมาะกับแนวคุณเหมาะกับสไตล์คุณนะครับคุณต้องมาเรียนในการ เข้าคอร์สของผมก็คือการ set up กีตาร์อย่างไรให้เหมาะกับสไตล์ของคุณแล้วก็ set up เอฟเฟกต์อย่างไรให้เหมาะกับสไตล์คุณนี่แหละครับนี่คือJUMBOH GUITAR FIRE ไม่ได้แบบว่าเอ้ยมีแค่สอนปรับเอฟเฟกต์หรือรับปรับเอฟเฟกต์อย่างเดียวนะครับคือเราต้องเข้าใจจุดนี้ก่อนถ้าใครเข้าใจจุดที่ผมพูดไปเนี่ยนะครับบอกเลยว่า คุณจะจัดการกีตาร์ของคุณเอฟเฟกต์ของคุณหรือแนวเพลงที่คุณเล่นอยู่หรือวงต่างๆเอ๊ะทำไมเสียงเราไม่พุ่งขึ้นไป เวลาโซโล่โอ้โหมือ mix ดันแล้วดันอีกนะครับว่าทำไมเสียงมันไม่พุ่งเพราะอะไรย่านเสียงมันไม่ได้นั่นเองถูกไหม นั่นแหละครับนั่นคือที่มาและเหตุผลว่าทำไมมันต้องมาเรียนในจุดเนี้ยนะครับ ประมาณนี้นะครับหรือว่า ก็มาปรึกษากันก่อนได้ครับผมนะฮะไอ้เรื่องเรียนไม่มีปัญหาครับนะผมเรียนในกลุ่มปิดอยู่แล้วเรียนได้ตลอดชีวิตเรียนได้ตลอด24ชั่วโมงคุณจะตื่นมาเรียนกลางดึกก็ยังได้เลยนะครับไม่ใช่ปัญหานะครับอ่ะโอเคก็ ประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับนะใครอยากจะ set up sound แบบนี้ก็ส่งมาได้รังสิตคลองหนึ่ง add เขียวมาเลย 0831655688 จัดไปครับ